มันเป็นอย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะที่โดดเด่นของชัยนาทด้วย
ชัยนาทเป็นเมืองนกนะคะ เพราะว่าแสดงถึงความเป็นสัญลักษณ์ของชัยนาท
มันเป็นของดีประจำจังหวัดอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกานะคะ พบกับใบเฟิร์นและรายการค้นหาพาไปค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับของดีของเด่นประจำชุมชนนั้นๆ และสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใบเฟิร์นและรายการค้นหาพาไปนะคะ จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับของดีของเด่นประจำชุมชน และสัมผัสเรื่องราวของคนในชุมชนนะคะ ที่ได้นำวัสดุเหลือใช้อย่างฟางข้าวนะคะ มาประดิษฐ์เป็นหุ่นฟางนก เพื่อเสริมรายได้ค่ะ แล้วก็ลดโลกร้อนด้วยค่ะ ยังไงเราไปติดตามและค้นหากันเลยค่ะ
เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับใช้ถนนสายเอเชียนะครับเข้าแยกชัยนาทขับตรงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอแยกเขื่อนเจ้าพระยาให้เลี้ยวซ้ายแล้วขับตรงต่อไป ขับต่อไปสักระยะหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเจอแยกคลองมหาราชให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเราก็จะถึงกลุ่มหุ่นฟางนกจังหวัดชัยนาทแล้วครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มหุ่นฟางนกเล็ก วัดโคกเข็มนะคะ บ้านใหม่บางกระเบียน ตำบลตะลุก อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
กลุ่มหุ่นฟางนกเล็กวัดโคกเข็มนี่นะครับได้ชื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำหุ่นฟางนกเล็กประจำอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทที่ก่อตั้งมานานนับสิบปีเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นประจำอำเภอสัพยาที่นำวัตถุดิบเหลือใช้อย่างฟางข้าวมาเพิ่มมูลค่าให้เป็นหุ่นฟางนก
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงนิรันดร์ชวนคิดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งคุณลุงนะคะก็เป็นประธานกลุ่มหุ่นฟางนกเล็กวัดโคกเข็มค่ะ ก็วันนี้อยากจะสัมภาษณ์คุณลุงนะคะ เกี่ยวกับหุ่นฟางนกเล็ก
ครับ
หนูอยากรู้เลยว่าทำไมถึงเรียกหุ่นฟางนกเล็กคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนที่มีประกวดกันที่จังหวัดทุกปีมันจะเป็นนกใหญ่ นะครับแต่
อืม
นักท่องเที่ยวมาเนี่ย มาเยี่ยมชมมาดูการประกวดก็อยากจะได้เป็นของที่ระลึก
อ๋อ
ผู้ว่าท่านก็เลยมีนโยบายว่าให้ทำหุ่นนกตัวเล็กๆขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยก่อตั้งขึ้นมา เป็นกลุ่มกลุ่มละอำเภอละกลุ่ม
อำเภอละกลุ่มมีกี่อำเภอคะ
ครับ มีแปดอำเภอครับก็มีแปดกลุ่ม
แปดอำเภอก็แปดกลุ่มนะคะอ๋ออันนี้คือเล็กที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม เล็กที่สุดแล้วครับผม
โหเล็กที่สุดแล้วนะคะอันนี้อ่า
ครับ ของเรานี่เกิดกลุ่มเป็นกลุ่มแรกนะฮะ
ค่ะ
โดยที่ผู้ว่ามาก่อตั้งให้เราก็เลยเลือกนกอินทรีนกอินทรีหัวขาว
โอเค
นกอินทรีหัวขาวเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ มีจุดเด่นอยู่ที่ส่วนหัวและส่วนหางที่เป็นสีขาว ตัดกันกับส่วนของขนของลำตัวที่มีสีน้ำตาล เชื่อกันว่าเป็นนกแห่งความยิ่งใหญ่ มีอำนาจ น่าเกรงขาม โดยรูปทรงที่สวยสง่าจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมาก
ว่านกอินทรีนี่ก็คือว่าเป็นพญานก
ยิ่งใหญ่อ่า
อ่าเป็นนกนักล่าผู้มีสายตากว้างไกลอะไรประมาณนี้
อ่า
ไปมอบให้ใครใครก็ชอบ
ค่ะเดี๋ยวคุณลุงจะพาเราไปนะคะ ดูขั้นตอนการทำหุ่นฟางนกเล็กนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นโครงสร้างของนกอินทรี
อ๋ออันนี้นกอินทรีนะคะปีกมันจะอย่าอ่า
อ่า นกอินทรีปีกงาปีกมันจะกางได้
ดูดูเหมือนช้างแมว
หลังจากที่เราทำส่วนโครงสร้างของนกเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำส่วนฐานของนก เราจะใช้ไม้สักในการทำฐาน เพราะว่าเป็นไม้ที่มีความทนทาน สามารถป้องกันปลวกมดแมลงสาบได้เป็นอย่างดี
พวกมอดพวกแมลงเขาจะไม่รบกวน
อืม
ถ้าเป็นพวกไม้ยูคาไม้อะไรเนี่ยปีเดียวก็
ปวกขึ้นใช่ไหมคะ
ปลวกขึ้นมอดขึ้นหมดแล้วครับผม
ปวกกินหมดเลยนะคะ
ครับ
อ่า
ต่อจากนั้นเราก็นำเทปกาวหนังไก่มาติดกับโครงสร้างของนกที่เราใส่ฐานไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่เราจะนำฟางข้าวมาติดกับส่วนตัวของนกนั่นเองครับ
ต้องให้หนาไหมคะ หรือว่าชั้นชั้น
ไม่หนาครับเอาแค่พอให้มิดแค่นั้นเอง
ไปต่อกันที่การทำส่วนปากและส่วนหัวของนกนะครับ ซึ่งเราจะใช้ซิลิโคนแม่แบบ แล้วนำเรซินใส่ลงไป ทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะครับ แล้วเราก็จะได้ส่วนของปากนกแล้วครับ
หัวแบบนี้นะคะเป็นหัวนก
ลักษณะนี้ ครับ
อันนี้คือนกอินทรีเนาะ
นกอินทรีครับ
ส่วนเท้าของนกนะครับ เราก็จะใช้หนังสือพิมพ์ที่เหลือใช้แล้วมารีไซเคิล โดยการนำไปชุบน้ำนะครับ แล้วผสมกับกาวลาเท็กซ์และนำมาติดกับเท้าของนก หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้เศษข้าวนะครับ ที่เหลือใช้มาตกแต่งลวดลายให้เหมือนเท้านกให้เสมือนจริงนั่นเองครับ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้ส่วนของต้นข้าวนะครับที่เป็นตรงเป็นคอรวงคอรวงข้าวครับ
ต้นข้าว อ๋อเขารวงข้าวนะคะ
เอามาตัดเอามาตัดเป็นชิ้นๆเข้าไม้จิ้มฟันเนี่ยแล้วก็มานั่งเรียงทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นที่ชาวบ้านเขาจะมีรายได้จากตรงเนี้ย เฉพาะค่าแรงเขาอะชิ้นละหนึ่งบาทวัสดุอุปกรณ์ของเราหมด
ค่ะ อันนี้เราก็มาติดเป็น
ติดเป็นส่วนของปีกหาง
หางใช่ไหมคะ หางหรือว่าปีก
หางแล้วก็ปีก
อ๋อ
อ่าอันนี้ใช้ได้สองส่วน
ใช้ได้สองส่วนนะคะคือหางกับปีกนะคะอันนี้
ครับ ครับ ส่วนของรวงข้าว
อ่ารวงข้าวเรามาดูที่รวงข้าว
รวงข้าวแล้วก็มาตัดอ่าแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาดึงดึงดึงสอดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็
อืม
แปะกาวเข้าไว้เพื่อที่จะ เอาไปเป็นส่วนของลำตัว
ค่ะ และนี่ก็คือนกอินทรีที่เราได้แปะทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า
ครับ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เหลือขั้นตอนลงสี
ยังไม่สมบูรณ์อ๋อยังไม่สมบูรณ์คือต้องไปลงสีอีกนะคะ
ครับ
แต่อันนี้คือเก็บรายละเอียดแล้ว
ครับ
รักครับรู้สึกรักและหวงแหนมากที่ ได้ทำหุ่นฟางนกขึ้นมา
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ทำเพราะว่าได้ทำมาทำให้เรามีความรู้แล้วก็จะได้ช่วยกันเผยแพร่ให้กับน้องๆรุ่นหลัง จะได้ช่วยกันทำให้หุ่นฟางนกของเราเนี่ยอยู่ต่อไปนานๆ
และเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในการทำหุ่นฟางนกเล็กนะครับ นั่นก็คือการพ่นสี การลงสีนะครับ เราใช้สีทำรถยนต์ เพราะว่าสีทำรถยนต์นั้นนะครับ คุณลุงบอกว่าเป็นสีที่มีความสดใสและน่ารักเหมาะสำหรับการทำหุ่นฟางนกแบบนี้นะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เราจะลงสีขาวที่หัวและหางนะคะ จากนั้นนะคะพอเราลงสีขาวเสร็จแล้วเราก็ต้องรอให้แห้งแล้วก็ไปเคลือบใช่ไหมคะลุง
ครับผม
งั้นจัดไปเลยค่ะจะได้เสร็จเอาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เราก็เหลือที่จะทำ
แต่งหน้าแต่งตาอะไรครับ
แต่งหน้าแต่งตานะคะ เราต้องมีแต่งหน้าบ้างดวงตาก็คือสำคัญมากใช่ไหมคะ
อ่าครับ ครับ อ่า
เพราะว่าดวงตานะคะ เป็นหน้าตาของหัวใจค่ะ และนี่นะคะก็คือกลุ่มนก หลากหลายนะคะ ที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็เอานำมาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อรอลูกค้ามารับกลับบ้านค่ะ
เทศบาลตำบลตลุกของเรานะฮะซึ่งเราก็มีงบสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆ กลุ่มหุ่นฟางนกเล็กนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญอีกอาชีพหนึ่ง สามารถที่จะมาทำหารายได้พิเศษ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจการทำหุ่นฟางนกเล็ก ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อปของตำบลตลุกเรา สามารถที่จะ นำไปเป็นของขวัญเป็นของชำร่วยให้กับญาติผู้ใหญ่หรือท่านผู้สูงอายุนะฮะพูดง่ายๆว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพอีก
ต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าการที่เราได้มากลุ่มหุ่นฟางนกเล็กวัดโคกเข็มในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เราจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่น่ารักเท่านั้น แต่เรายังได้เห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการคงรักษาเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตนเอง ตลอดจนการดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี ตลอดการถ่ายทำรายการในครั้งนี้ ทีมงานและน้องใบเฟิร์นรู้สึกได้ถึงความจริงใจ และการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยือนที่กลุ่มหุ่นฟางนกเล็กวัดโคกเข็มจังหวัดชัยนาท
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการค้นหาพาไปนะคะ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ เวลา สิบนาฬิกากับใบเฟิร์นนะคะ ทางช่องไทย พี บี เอส นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขใจเมื่อไปชัยนาทธรรมชาติสวยงามนักหนาแผ่นดินอุดมสมน่าไปเยือนเขื่อนเจ้าพระยาส้มโอลูกโต